ตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลสารสนเทศ คือข้อมูลที่ได้ผ่านกระบวนการประมวลผล วิเคราะห์ แล้วนำมาประกอบการตัดสินใจดำเนินกิจกรรมใด ๆ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นกระบวนการนำข้อมูลของตำบลที่มีอยู่มาร่วมกันวิเคราะห์โดยกระบวนการต่างๆ แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ตำบล เช่น ข้อมูลจปฐ กชช 2 ค นำไปสู่การจัดการพื้นที่โครงการต่างๆ ที่ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ตำบลโคกมนมีการปกครองแบ่งออกเป็น 6 หมู่บ้าน จากข้อมูลจปฐ.ปี 2566 มีครัวเรือนทั้งสิ้น 761 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด 2,423 คน เป็นชาย 1,208 คน เป็นหญิง 1,215 คน รายได้ประชากรต่อคนต่อปี 71,291 บาท 84 สตางค์ รายจ่ายประชากรต่อคนต่อปี 36,314 บาท 21 สตางค์ รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อปี 226,990 บาท 97 สตางค์
ครับสำหรับปัญหาในส่วนของพื้นที่ของตำบลโคกมน ที่เราประสบ มาในรอบหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับ คือปัญหาเรื่อง น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอุปโภคบริโภคนะครับหรือว่าแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ครับเนื่องจากพื้นที่ของตำบลโคกมนอยู่บน หลังสันเขานะครับ จึงเก็บจับน้ำได้ค่อนข้างจะลำบาก นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของน้ำที่จะ ใช้ในส่วนของภาคการเกษตรนะครับ ก็ เก็บน้ำไม่อยู่นะครับ น้ำไม่เพียงพอครับจึงเป็นสาเหตุที่เป็นปัญหาหนักของตำบลโคกมนครับ
จากการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม CIA Community Radar Analysis พบว่าตำบลโคกมนมีความเสี่ยงในเรื่องความยากจน และความเสี่ยงในเรื่องของการประกอบอาชีพ เนื่องจากประชาชนในพื้นที่เพาะปลูกพืชเชิงเดี่ยว ขาดแคลนน้ำดื่ม น้ำใช้ รวมไปถึงน้ำเพื่อการเกษตร ซึ่งส่งผลต่ออาชีพรายได้ของประชาชน ตำบลโคกมนจึงได้เลือกการขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในเรื่องแก้ไขความยากจน และการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ดังนี้ 1. การส่งเสริมการดำเนินงานเกษตรแปลงใหญ่ 2. การส่งเสริมปลูกพืชผักสวนครัว เช่น โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการทางนี้มีรักปลูกผักกินเอง 3. การส่งเสริมศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล 4. การส่งเสริมอาชีพของกลุ่มองค์กรสตรี 5. การส่งเสริมอาชีพเยาวชนกลุ่มเสี่ยง 6. การส่งเสริมแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ โดยใช้เครือข่ายแหล่งเงินทุนในชุมชน เช่น โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ. 7. การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี จากการขับเคลื่อนการทำตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีการบูรณาการทำงานร่วมกันในระดับพื้นที่ ส่งผลให้ประชาชนได้รับทราบสถานะทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดการเรียนรู้ และนำมาส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ให้เกิดความเข้มแข็ง เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชน ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น จากการสำรวจข้อมูลจปฐ.ปี 2566 ตำบลโคกมน มีครัวเรือนไม่ผ่านตัวชี้วัดตกเกณฑ์จำนวน 10 ครัวเรือน โดยลดลงจากปี 2565 จำนวน10%
ครับขอขอบคุณผู้นำท้องที่ท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันพัฒนาตำบลโคกมนระบบสารสนเทศของตำบลโคกมนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องของตำบลโคกมนให้ดีขึ้นขอบคุณมากครับ